Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Thera pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
Ahaṃ khamāmi āyasmantehi ime khamitabbaṃ.
Khamāma bhante.
Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā. ด้วยเดชะตบะอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพลานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของสามีจิกรรม ที่ทุกๆ องค์ทุกๆ รูป ได้นำเครื่องสักการะมาถวายในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ขอจงรวมเป็นพลวปัจจัยช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกๆ องค์ทุกๆ รูป ขอทุกๆ องค์ทุกๆ รูปจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย ไร้อุปัทวันตรายต่างๆ ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ คุณสารสมบัติทุกประการเทอญ
สาธุ
ยืนไปนะ
ณ โอกาสนี้นะครับ หลวงพ่อภาค 9 นะครับ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรดิลก แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นำเครื่องสักการะตามวัดหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จ เพื่อมอบให้ด้วยความรักความเมตตา มีหลวงพ่อทองคำกะไหล่ทองนะอยู่ในกล่องกำมะหยี่ แล้วก็ มีสิ่งที่คณะสงฆ์ต้องใช้เป็นอุปกรณ์อุปการะในการคัดกรองคนอกุศลเข้ามาสู่พระพุทธศาสนา แล้วก็มีสมุดที่จด บันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะครับถวายทุกรูปเลยนะครับ ฉะนั้นทุกรูปที่เดินทางวัดสามารถเข้ารับถวายที่หลวงพ่อได้เลยนะครับ ออกมาทางซ้ายแล้วก็เดี๋ยวมารวมกลุ่มกัน จังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ทุกรูปนะครับ ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก นะครับ โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรดิลกเจ้าคณะภาค 9กราบขอบคุณพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสารเมธีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าวาดวัดหนองแวงพระอารามหลวง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสารคามมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ท่านเจ้าคุณพระวชิรสารธรรมมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ และพระเดชพระคุณพระเทพวชิรคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงรองเจ้าคณะจังหวัดทุกๆจังหวัด มีเจ้าคุณอาจารย์พระราชพัฒนวชิรบัณฑิต ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระโสภณปริยัตยาภรณ์ ท่านเจ้าคุณพระวชิรคุณบัณฑิต เป็นอาทินะครับผม ที่นำ ขอนแก่นมจรวิทยาเขตร้อยเอ็ด เป็นอาทินะครับงามน้ำใจอันประเสริฐ รักษาพุทธวงศ์รักษาพุทธานุญาตรักษาพุทธบัญญัติ รักษาอริยประเพณีเป็นร่องรอยวัฒนธรรมอันดีงาม ให้แก่อนุชนรุ่นหลังถึงแม้จะอยู่ในส่วนภูมิภาค